สายฟ้าพายุเล่นไม้กระดก แม่ชมอดขำไม่ได้ จนต้องแอบแซวลูกชาย กิจกรรมแน่นตั้งแต่เช้าจริงๆ สำหรับสายฟ้าพายุกับทริปล่าสุดที่คุณแม่วิถีเน็ตไอดอลอย่างชมพู่อารยา พาลูกๆสัญจรไปเที่ยวเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา สัมผัสลมเย็นๆ พร้อมทั้งคุณยายหนิงและเพื่อนซีอย่างพลอยชวพรที่ตามไปด้วยงานนี้สายฟ้าพายุเป็นสายชิลแบบแม่ชมจริงๆ เห็นภาพไปเที่ยวอยู่กับธรรมชาติชมทุ่งดอกไม้เก็บสตรอเบอรี่ และความน่ารักน่าเอ็นดูล่าสุดที่น้าพลอยเอามาลงโซเชียล กับคลิปที่สายฟ้าพายุเล่นไม้กระดกกัน สองพี่น้องนั่งโยกเยกเล่นกัน ท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงแซวของแม่ชมพู่ที่บอกว่าพี่สายฟ้าต้องออกแรงด้วยเพราะน้ำหนักไม่เท่ากัน และป้าเจี๊ยบที่บอกอีกเสียงว่าให้พี่สายกดตัวลง ไม่มีวันนั้นแล้วแหละพี่สายเอ้ยโอ้ยช่างน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ พี่สายฟ้าเท้าไม่เคยได้สัมผัสถึงพื้นเลย ส่วนน้องพายุก็ไม่เคยได้สัมผัสอากาศข้างบนเลยเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ